ครับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องระบบไฟในรถ ซึ่งก็เดี๋ยวจะแบ่งแยกออกไปเป็นสัก 2-3 หัวข้อ หัวข้อแรกก็คือไฟเข้า นะครับ ไฟเข้าของรถคันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ระบบ ระบบแรกก็คือระบบไฟชาร์จเข้าจากไฟบ้านนะครับ ก็จะมีสายที่ต่อ จากตรงนี้จากไฟบ้าน เราก็ ดึงมันออกมา แล้วก็ทางที่ดีก็คือว่าถอดปลายสายไว้ให้เรียบร้อยซะก่อน แล้วค่อยเสียบมันเข้าไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วเดี๋ยวค่อยเสียบที่ไฟบ้านนะครับก็ พอถ้าเสียบตรงนี้แล้วก็สามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติเลยนะครับ อีกทางหนึ่งก็คือ จากโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ของรถเราคันนี้เนี่ยมันเป็น option เสริมนะครับ เราก็ติดไฟ 2 แผ่นเนื่องจากพื้นที่เรามีอยู่ ที่เหลืออยู่ประมาณเท่านี้ก็ได้ 2 แผ่นแผ่นละ 200 วัตต์รวมเป็น 400 วัตต์นะครับ ที่จะเข้ามาที่เครื่อง แบตเตอรี่ของเรา อีกอันหนึงก็คือ สำหรับเรื่องของไอตัว แผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวค่อยดูรูปข้างบนแล้วกันนะครับ จะ insert ไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟที่อีกอันหนึงก็คือระบบไฟจากรถนะครับ หลังจากที่รถมีการขับเคลื่อน มีการสตาร์ทเครื่องเข้ามาเนี่ย เมื่อไม่มีการใช้แล้วหรือว่าไฟที่มันเหลือเนี่ยมันก็จะถูก regen กลับเข้ามาใน เครื่อง แบตเตอรี่ของเราในรถครับผม
สายไฟยาวเท่าไหร่คะ
สายไฟอันนี้ก็ยาวอยู่ประมาณ 10-15 เมตรนะครับ ก็ใช้ได้ใช้ไฟบ้านตามปกติเลยมี 3 ขา มีไฟสายดิน ต่อเรียบร้อย ก็เป็นแผงควบคุมไฟฟ้านะครับ อย่างที่เห็นคราวที่แล้วได้บอกแล้วว่ามี Fresh Tank เหลืออยู่เท่าไหร่ Grey Tank เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่ตะกี้บอกว่าการเก็บไฟของเราก็จะเก็บด้วยแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ ตรงที่นอน ปลายที่นอนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด ดูเราก็จะเห็นว่าเรามีแบตเตอรี่อยู่ หนึ่งตัว มี คัตเอาท์แล้วก็มีตัว circuit cut out แล้วก็มีตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวแบตเตอรี่ของเราเก็บไฟได้ 300 แอมป์นะครับ ก็ พอเพียงพอที่สำหรับการในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราก็มีอยู่ทั้งหมด 2-3 ระบบนะครับ ระบบ มีทั้งระบบ 12 โวลต์ 24 โวลต์ แล้วก็ 220 โวลต์ เพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์ที่เรามีอยู่เนี่ย ตอนนี้เราก็มีอยู่เครื่องเดียวก็คือตัว ไมโครเวฟตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามปลั๊กต่างๆ ที่ตามเป็นปลั๊กไฟบ้านต่างๆ พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะใช้ไฟ 220 โวลต์ก็ค่อยๆมาเปิดนะครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ยก็ต้องเปิดปิดนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้แล้วเราก็มากดปิดตรงนี้ ถ้าเกิดจะใช้เราก็กดเปิด ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราก็กดปิดซะนะครับ มันก็จะได้ ไม่เปลืองตัวอินเวอร์เตอร์ไป ไอตัว ไฟ 12 โวลต์ 24 โวลต์ก็จะมีตู้เย็นมีแอร์นะครับก็ด้วยขนาด 300 วัตต์300 แอมป์เนี่ยเราก็เปิดแอร์ได้ประมาณ 2 คืนถึง 2 คืนครึ่งและขณะเดียวกันในตอนกลางวันก็มีการ recharge กลับเข้ามาเพราะฉะนั้น อยู่ได้ค่อนข้างสบายเลยครับผมตรงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับตัว ตรงนี้เราก็จะมีมาตรวัดอยู่นะครับว่าถ้าเกิด ดูว่าเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเป็นโวลต์ 27.8 ขึ้นไปนี่ก็คือไฟ เต็มนะครับตัวสีเขียวๆแล้วก็มีลูกศรแดงเข้าเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ก็คือไฟกำลังเข้าอยู่ที่ แบตเตอรี่ขณะที่เป็นสีฟ้าก็จะเป็นมีการใช้ไฟออกเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเอาไฟออกไปนะครับจากที่ดูตรงนี้เนี่ยเมื่อคืน ตอนเช้าตื่นขึ้นมาอยู่ที่ 26 นะครับแล้วก็ชาร์จอยู่สักประมาณเสียบปลั๊กชาร์จเข้าไปสักชั่วโมงหนึ่งมันก็ขึ้นมาเป็น 100% เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะออกเดินทางไป เที่ยวได้ตามสบายครับตัว โซลาร์เซลล์นะครับ2แผงอย่างที่บอกก็ จะอยู่ตรงนี้ นะครับถ้าเห็น เรียบร้อยผมก็ไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่านี่ยื่นไม้ขึ้นไปนะครับ